สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ด One Piece ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดวันนี้กันดีกว่านะครับ นั่นก็คือการ์ด One Piece EB-03 หรือว่ารุ่นที่ชื่อว่า Heroines นั่นเองครับ ครั้งนี้ผมได้มาทั้งหมด 2 กล่องนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้การ์ดหาค่อนข้างยากกว่าครั้งก่อนๆนะครับ ผมคิดว่าแบบว่าไม่ต้องจองก็น่าจะสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ เพราะช่วงนี้ราคามันก็หล่นลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้แต่ละร้านเนี่ยให้ซื้อได้แค่กล่องเดียวเท่านั้นเองครับ ก็เหมือนกับว่าจะหาซื้อได้ยากกว่า ก่อนรุ่นก่อนๆนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะหมายความว่าการ์ด One Piece กลับมาเป็นที่นิยมอีกแล้วหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ต้องรอดูราคาตลาดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ครั้งนี้นะครับมีการ์ดสวยๆเพียบเลยครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถกลับไปดูครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมลง card list เอาไว้นะครับ ก็ไปเช็ค การ์ดที่ออกมาครั้งนี้จากคลิปวิดีโอนั้นได้เลยครับ วันนี้นะครับผมได้มาทั้งหมด 2 กล่องครับ ก็เลยคิดว่าจะเปิดทั้ง 2 กล่องเลยนะครับ วันนี้ผมจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
เอาละครับทุกคนผมไปตัดซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องแรกครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับ ก็จะดูทีละ4ซองนะครับ ถ้าเกิดว่าได้การ์ดพิเศษออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเช็คราคากันนะครับ ครั้งนี้ครับบอกเลยว่าอยากจะได้การ์ด special มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดที่แพงที่สุดในครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่รวมฝั่งที่เป็นการ์ด comic นะครับก็คือการ์ด special นะครับใบที่แพงที่สุดก็จะเป็นใบของโบอาแฮนค็อกนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดได้ใบ special ของใครมาผมก็ดีใจทั้งนั้นแล้วครับเพราะว่าโอกาสจะได้มันค่อนข้างน้อยนะครับ1ในทั้งหมด 12 กล่องนะครับก็ อาจจะลุ้นยากนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการ์ดเนี่ย ผมไปซื้อมาที่ร้านนะครับซื้อมากล่องนึงเนี่ยเขาให้อันเนี้ยครับเป็นการ์ดโปรโมชั่นนะครับมา3แพ็คเลยครับคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าจะลองแกะออกมาดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงครับเขาบอกว่ามีการ์ดใส่อยู่ทั้งหมด6ใบนะครับ เห็นเป็นชอปเปอร์นะครับก็น่าจะรู้นะครับว่า1ใบก็จะเป็นชอปเปอร์แน่ๆนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอีก6ใบที่อีก5ใบที่เหลือจะเป็นของใครลองมาดูกันมาพร้อมกันนะครับ อันแรกเป็นชอปเปอร์นะครับทุกคน น่ารักดีนะครับ ใบที่2ครับเป็นนามิครับนามิอันนี้ก็น่ารักนะครับ ภาพวาดคล้ายๆเป็นใบ parallel ใบหนึ่งที่อยู่ใน EB-03 เลยนะครับ ใบที่3เป็นของ Ace ครับ เท่ดีนะครับสำหรับ Ace ใบนี้ครับแต่ดูภาพอาจจะแปลกไปนะครับจาก2ใบแรกครับ ผมคิดว่าใบ promo พวกนี้น่าจะไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน โอ้อันนี้เป็นของ Shanks นะครับ ดูภาพ แบบเก่าๆนะครับดูเหมือนเป็นภาพวาดครับ สวยดีนะครับต่อมาครับ ก็จะเป็นของซาโบครับทุกคน ออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ใบนี้ก็ดูสวยนะครับ การ์ด promo สีสวยนะครับ เป็นแบบเต็มขอบครับ แต่ว่าจะไม่มีความวิบวับนะครับทุกคน แล้วก็ใบสุดท้ายครับ เป็นของลูฟี่นั่นเองครับ แมลูฟี่ภาพนี้ดูสวยดีนะครับทุกคน อยู่ในชุดเกราะเอ็กเฮดแต่ว่ายังมีหมวกฟางอยู่นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 6 ใบนะครับ 6 แบบครับสำหรับการโปรโมชั่นในครั้งนี้ครับ ใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าไทยจะมีหรือเปล่าครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่านะครับสำหรับ EB03 กล่องแรกครับ มาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ ใครที่อยากจะให้กำลังใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดครับก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับ มาครับ โอ้แล้วการ์ดด้งออกมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ สี่ซองแรกเลยครับ เออ ในนี้มันมีด้งขอบทองด้วยนะครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าราคาจะดีหรือเปล่านะครับสำหรับด้งขอบทองครับ มาลุ้นกันก่อนกันครับว่าการ์ดด้งจะเป็นแบบธรรมดาหรือขอบทองนะครับ น่าเสียดายครับเป็นการ์ดด้งแบบธรรมดาครับ เดี๋ยวเรามากรีดกันก่อนแล้วกันนะครับ ในกองแรกครับเหมือนจะมี SR โผล่มาแล้วครับ1ใบครับทุกคน มี SR 1ใบแล้วก็มีการ์ดด้ง1ใบนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ น่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงทั้งหมดนะครับ มาครับ SR ใบแรกครับ 1 2 3ชึบ โอ้ เป็นของ นิโคโรบินส์นะครับ สวยดีครับ อันนี้เป็น SR ของโรบินที่ผมคิดบอกว่าภาพสวยนะครับทุกคน เนี่ยครับ สวยดีนะครับคุณภาพของภาพอันนี้จริงๆแล้วทำเป็น parallel ก็ไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่าดูสวยงามดีครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคนการ์ด SR ใบแรกออกมาแล้วครับ เป็นของนิโคโรบินส์ครับ แล้วก็ผมดูช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ เหมือนกับว่าครั้งเนี่ยการ์ด SP การ์ด Special นะครับ มันไม่ได้ออกมาพร้อมกับการ์ด ที่เป็น Secret ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ากล่องเขาสลับกันหรือเปล่าผมยังดูไม่จบ ไม่รู้ว่ากล่องเขาสลับกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหรือว่าครั้งนี้การ์ด Special มันจะไม่ออกพร้อมกับ Secret ครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อย่างนั้นก็อาจจะมีลุ้นเยอะหน่อยครับ แล้วก็การ์ดที่เป็น Leader Parallel นะครับ มี 2 ใบต่อ 1 carton เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีแต่ของวีวีนะครับ เพราะว่าครั้งนี้การ์ด Leader มีแค่วีวีคนเดียวเท่านั้นครับ ก็จะเป็นวีวีซ้ำ2ใบครับ มาลุ้นการ์ดด้งกันดีกว่านะครับ ว่าครั้งนี้ด้งแบบพิเศษจะเป็นของใครครับ เป็น1ใน4คนหน้าปกนี้เลยนะครับ ได้ใครก็ดีใจทั้งนั้นนะครับ มาครับ 1 2 3ชึบโอ้ออกมาเป็นของ โบอาแฮนค็อกครับ สวยดีนะครับโบอาแฮนค็อกเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ คิดว่าใบนี้ถ้าเกิดเป็นด้งขอบทองราคาอาจจะดีอยู่ก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่าการ์ดของแฮนค็อกนี่แพงหลายๆใบครับ ครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด SP หรือ SR Parallel ของแฮนค็อกนะครับราคาสูงทั้ง2ใบเลยครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ดด้งของโบอาแฮนค็อกครับ การ์ดพิเศษยังไม่ออกมานะครับทุกคนแล้วก็ยังเหลือ SR ครับ ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้นะครับ ใน 1 กล่องเขาใส่ SR มา 3 หรือ 4 ใบครับ ต้องลุ้นต่อครับ แต่เหมือนจะเห็นการ์ด leader ออกมาแล้วใบหนึ่งนะครับ ครั้งนี้น่าจะมีการ์ด leader แค่ 1 ใบใน 1 กล่องนะครับทุกคนเพราะว่ามีแค่แบบเดียวครับ อยู่ที่ว่ามันจะเป็น parallel หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนจะไม่ใช่ parallel นะครับ เพราะฉะนั้นกล่องนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ลุ้น leader parallel แล้วครับ แล้วก็ไม่มี SR อยู่ในนี้เลยแม้แต่ใบเดียวนะครับ ทุกคนก็คือกองเกลือนั่นเองครับ เนี่ยผมแอบสงสัยว่ามันจะเป็นการ์ดผู้หญิงทั้งหมดหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ดูจากทรงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด common การ์ด normal ทุกอย่างนะครับ เป็นการ์ดผู้หญิงล้วนทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด leader ของวีวีนะครับ เวอร์ชันปกติครับ ไม่ใช่เป็นเวอร์ชันที่เป็น parallel นะครับ ผมคิดว่าเขาทำแค่เฉพาะแบบ SR หรือการ์ด rare เป็นตัวละครผู้หญิงหรือเปล่าไม่นะครับ การ์ดธรรมดาทั้งหมดก็เป็นตัวละครผู้หญิงทั้งหมดเหมือนกันครับ แปลกดีนะครับสำหรับการ์ดวันพีซครับไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับแต่สาวกคนที่ชอบเก็บตัวละครผู้หญิงนั้นน่าจะดีใจนะครับทุกคน โอ้เขามี leader มาให้หลายใบเหรอ <laughs> หรือว่าจะมี leader แบบ 4 ใบเหมือนเดิมเหรอ1กล่อง ปกติมันมี4ใบนะครับ กล่องหนึ่งแต่ว่ามันเป็นตัวละครเดียวกัน ผมไม่คิดว่าเขาจะให้ leader มา อ้าวทุกคน <laughs> อ้าว leader parallel มาแล้วครับโอ้แล้วเกิดได้ leader เรามีโอกาสได้ leader parallel อีกใบหนึ่งด้วยเหรอตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจาก leader parallel ครับแหมโชคดีนะครับ ที่ยังอุตส่าห์ได้การ leader parallel มาครับ แต่ว่าน่าเสียดายหน่อยหนึ่งครับ ที่ครั้งนี้นะครับการ leader parallel มันมีแค่แบบเดียวครับ เพราะฉะนั้นราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับแหมแต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ ทุกคนยังได้มาครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับโอ้อันนี้พูลิงน่ารักจังครับ อย่างนี้โอกาสที่ผมจะได้ SP ในกล่องนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าครั้งนี้การ์ด Leader Parallel จะสวยขนาดไหนครับ 1 2 3 ชึบนี่ครับก็จะเป็นการ์ด Leader Parallel ของ VV นะครับทุกคนเป็นสีแดงกับสีฟ้าครับ สวยจริงๆนะครับ ใบนี้แต่ว่าราคาไม่แพงครับ ผมไม่ได้การ์ด Leader Parallel มาค่อนข้างนานนะครับทุกคน นี่ครับสวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวขอเอาไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่านะครับ ใส่ซองแล้วก็เช็คราคาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับการ์ด Leader Parallel ของ VV ใบนี้นะครับราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 2,000 เยนเท่านั้นเองครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันครับ แล้วก็เป็นการ์ดพิเศษนะครับลังหนึ่งมี 2 ใบโอกาสจะได้ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับทุกคนได้มาก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ถ้าเกิดว่าการ์ด Leader Parallel ออกมาแล้ว งั้นหมายความว่าอาจจะมี SR Parallel อีก 1 ใบในนี้ก็เป็นได้นะครับ ผมมันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลย เพราะว่าการ์ดนี้มันมีจำนวนใบพิเศษที่มันแปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนอย่างที่คิดหรือเปล่า แต่ก็น่าจะใช่แล้วครับทุกคน เพราะว่ามีการ์ด Parallel มาอีก1ใบแล้วครับในนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น Rare Parallel หรือว่า SR Parallel นะครับ ดูไปเลยดีไหมครับ หรือเก็บไว้ก่อน สวยดีนะครับ ดูออกสีม่วงๆครับ ไม่รู้ของใครขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เราดูการ์ดที่เหลือกันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าการ์ดพิเศษมันออกไปแล้ว2ใบเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรให้ลุ้นครับ เก็บเอาไว้ให้ลุ้นแบบตื่นเต้นสนุกๆนะครับ นี่ก็จะเป็นการ์ดธรรมดานะครับ ทั้งหมดเลยครับ อันสุดท้ายจะเป็นการ์ดของริมูครับ ดังนั้นนะครับ ในนี้น่าจะมีการ์ด SR อีกอย่างน้อยๆ2ใบนะครับ ทุกคน เพราะว่าเป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษ2ใบครับ ก็ยังสามารถลุ้น SR ได้ต่อนะครับ อันนี้มี SR อยู่1ใบนะครับ มาลุ้นครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ ออกมาเป็น SR ของนามินะครับ แล้วใบนี้สวยจริงๆครับ เนี่ยครับ ผมว่าเป็นแบบว่าภาพวาดลายสีลายเส้นอะไรเงี้ยครับ ดูสวยดีนะครับสำหรับ SR ของนามิใบนี้ครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ SR ใบที่2เป็นของนามินะครับ ผมได้แก๊งหมวกฟางมา2คนเลยนะครับสำหรับโรบินแล้วก็นามิครับ อันนี้ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ดูไปเร็วๆแล้วกันครับ เมื่อกี้แอบเห็นบูรูเรด้วยนะครับ นี่ครับ ใบสุดท้ายก็เป็นนามิโอรูปนี้สวยนะครับ เอารูปนี้มาทำเป็น SR นี่ก็ไม่ติดนะครับ สวยมากครับ แล้วก็กองสุดท้ายครับ น่าจะมี SR อีก1ใบนะครับ ตามหลักแล้ว จะมีไหม มันลุ้นกันครับ ชึบ มีจริงๆด้วยครับ SR อีก1ใบนะครับ ใบสุดท้ายครับ อยู่ในกองแรกครับ มาครับ ของใครเอ่ย 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นวีวีครับ ใบนี้ก็สวยนะครับทุกคน SR ของวีวีใบนี้ครับ เป็นใบที่ผมบอกว่ารู้สึกว่าสวยกว่าใบที่เป็น Parallel นะครับ เนี่ยครับ ดูออกเป็นแนวภาพวาดนะครับ สวยดีครับ ขอไปใส่ซองก่อนนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ SR ใบสุดท้ายของกล่องแรกก็จะเป็นของวีวีนั่นเองครับ ที่เหลือในนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเป็นการ์ดธรรมดาทั้งหมดครับ ทีนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ โอ้ย ยามาโตะใบนี้ก็สวยนะครับ แสงสีสวยดีครับ ต้องมาลุ้นต่อนะครับว่าใบสุดท้ายจะเป็นการ์ด Parallel ของใครครับ แอบเห็นแล้วว่า <laughs> แอบเห็นชื่อแล้ว <laughs> ทุกคน การ์ดมันเลื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย การ์ดมันเลื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครที่เห็นภาษาญี่ปุ่นน่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นออกน่าจะรู้นะครับว่าเป็นการ์ดของใครครับ มาครับ 1 2 3 ชึบเป็นการ์ดของคุจัคุนั่นเองครับ สีสวยดีนะครับสำหรับการ์ดของคุจาคุใบนี้ครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะราคาไม่ได้แรงครับ แต่การ์ดมันเล่นแสงสีสวยดีนะครับ นี่ครับ ขอไปใส่ซองเลยเดี๋ยวไปเช็คราคากันนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนการ์ดของคุจาคุใบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 1,200 เยนเท่านั้นนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นใบที่ถูกที่สุดนะครับ ก็ถูกครับ แต่ว่ายังอยู่ในราคาที่กลางๆนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องแรกนะครับ ผลลัพธ์กล่องแรกผมก็ได้ SR มาทั้งหมด 3 ใบนะครับ มีของโรบินครับ นามิ แล้วก็วีวีนะครับ การ์ดดงเป็นของโบอาแฮนค็อก แล้วก็ได้การ์ดพิเศษมา 2 ใบนะครับ การ์ด Rare Parallel ของคุจาคุนะครับ แล้วก็การ์ด Leader Parallel ของวีวีครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกล่องที่ 2 กันดีกว่านะครับ ผมไปตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ หวังว่ากล่องนี้จะมีการ์ด Special โผล่มาให้ผมหน่อยนะครับ อยากได้จริงๆครับ เพราะว่าสวยแล้วก็ราคาค่อนข้างดีครับ การ์ด Special เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงทุกใบนะครับ ใบที่ไม่แพงก็มีเหมือนกันครับทุกคนก็หวังว่าเอาให้มันได้ก่อนแล้วกันครับ เรื่องราคาหรือว่าเรื่องของใครเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ ขอให้มันได้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทีละ4ซองนะครับแล้วพอได้การ์ดพิเศษเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดีกว่าครับโอ้มีการ์ดติดอยู่ข้างในใบนึงครับ โอเค มาครับ4ซองแรกครับ กรีดก่อนนะครับ ชื่อโอ้ย อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน Parallel หรือ SP อะ Parallel หรือ SP อะเหมือน SP เลยแต่ว่าไม่กล้าลุ้นว่ะ ดูไปเลยดีป่ะครับปรากฏออกมาเป็น SR Parallel ธรรมดา นี่แย่เลยนะครับ อุ้ยตื่นเต้นอะ <laughs> กลัวหน้าแหกอะทุกคน หวังว่าขอให้มันเป็น SP คือเห็นสีมันดูแบบ มันมีขีบทองอะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมมันไม่ได้ดูการ์ดดีๆทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นการ์ด มีการ์ดธรรมดาที่เป็นออกสีคลิปทองๆอย่างนี้หรือเปล่าครับทุกคน มาลุ้นกันดีกว่าครับ หวังว่าให้มันเป็น SP แล้วกันนะครับ เพราะอยากได้จริงๆครับตื่นเต้นไหม <laughs> มาครับลุ้นพร้อมๆกันครับทุกคน 1 2 3 ชึบโอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยได้จริงอ่ะวิน่ารักด้วยอ่ะ SP ของอุต <laughs> พูดไม่รู้เรื่อง SP ของอุตตาครับ โอ้โห โคตรโชคดีเลยอ่ะ หุยน่ารักอะแป๊บผมขอย้ายไฟก่อน หุยทุกคนดูดิ สวยมากแล้วลูกอุตานี้น่ารักมากๆเลยครับ ปกติการ์ดอุตาจะแพงมากๆนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมครั้งนี้ถึงแพ้การ์ดของโบอาแฮนค็อกนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าใบนี้สวยจริงๆครับ ผมคิดว่าราคาน่าจะไม่แย่นะครับทุกคน หุยขอบคุณมากครับ อยากได้ SP SP ก็มาเลยแล้วดูดิ กล่องแรกได้การ์ด Leader Parallel แล้วกล่องที่2ได้การ์ด SP อ่ะ โอ้โห ไม่ได้การ์ด comic ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อุตะใบนี้แทนครับ ถือว่าคุ้มแล้วครับทุกคน เดี๋ยวขอไปใส่ซองไปเช็คราคาดีกว่าครับ ใส่ซองแล้วก็ใส่เคสแข็งมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วผมก็ไปเช็คราคามาแล้วเรียบร้อยครับ การ์ดของอุตะนะครับ special ใบนี้ครับ ราคาอยู่ที่เราประมาณ 12,000 เยนครับ ได้ใบนี้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่า2กล่องรวมๆกันในราคาก็น่าจะประมาณ 10,000 เท่าไหร่วะ 14,000 เยนประมาณนะครับ2กล่องกล่องละประมาณ 5,200 นะครับ ได้ใบนี้มาถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะว่ารวมๆกับการ์ดที่ได้มาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคนโชคดีนะครับที่ได้มาครับ ลังหนึ่งมีแค่ใบเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นใบของ ใครนะบอยแฮนค็อกหรือว่านามิหรือว่าโรบินที่แพงๆนะครับ แต่ใบนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ราคาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยครับสำหรับการ์ด special ในครั้งนี้นะครับ โอเคลุ้นกันต่อครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรใส่เข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการ์ดด้งอีกใบหนึ่งออกมาแล้วนะครับ การ์ดด้งครั้งนี้ไม่รู้จะเป็นของใครนะครับ ขอเป็นตัวละครอื่นแล้วกันนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นการ์ดด้งของใครครับ 1 2 3ชึบ <laughs> ได้ซ้ำอ่ะ ได้การ์ดซ้ำนะครับของโบอาแฮนคอกครับ น่าเสียดายครับ อยากจะได้ตัวละครอื่นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ชอบนะครับ กองนี้ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็ยังเหลือการ์ด SR อีก 3 ใบที่ยังไม่ออกมานะครับ แล้วรอบนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปครับการ์ด special ครับ มันไม่ได้อยู่กับการ์ด Secret นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าในนี้จะมีการ์ด Secret หรือว่าจะมีการ์ด Parallel อื่นๆ ใส่เข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็หวังว่าจะมีการ์ด Parallel อีกสักใบหนึ่งนะครับ ถ้ามีก็จะดีมากๆเลยครับ เพราะว่าก็จะได้มีการ์ดสวยๆเพิ่มอีก1ใบนะครับมาลุ้นกันต่อครับกองที่3ครับ เหมือนในนี้จะมีการ์ด SR อยู่1ใบนะครับ มาลุ้นกันครับ SR ใบแรกจะเป็นของใครครับ แต่อยากให้มีการ์ดพิเศษอีกใบหนึ่งให้เหมือนก่อนๆนะครับ เพราะถ้าเกิดแบบมี SP ออกมา ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆก็จะสามารถลุ้น Secret ในกล่องนี้ได้นะครับ หวังว่าจะมีพิเศษอีกใบเหมือนกันละกันนะครับ มาครับ ขอให้ไม่ซ้ำครับ 1 2 3 ชึบ <laughs> ทำไมรีบซ้ำเร็วจังนะ ผมเพิ่งเปิดมา2กล่องได้นิโคโรบินซ้ำแล้วนะครับทุกคน เสียดายอ่ะ อยากจะได้ใบอื่นจะได้เก็บให้ครบคอลเลกชันนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ เพราะว่าผมได้อุตตะมาแล้ว อันนี้ที่เหลือก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะครับ ไม่ได้จะบ่นอะไรมากมายครับ ใบสุดท้ายเป็นของรีเบคก้าครับ เหลืออีก 3 กองนะครับทุกคน ยังเหลือ SR อีกประมาณ 2 ใบครับ ชอบนะครับ แบบเวลาการ์ดพิเศษมันออกมาเร็วๆ มันแบบใจชื้นแล้วก็เปิดสนุกขึ้นนะครับ ไม่เครียดดีครับ ต่อครับทุกคน กรีดก่อนนะครับ แล้วกองนี้ โอ้ เหมือนจะมีการ์ดอะไรเอ่ย parallel อีกหนึ่งใบนะครับ ทำไมสีเหมือนคุจักุใบเมื่อกี้เลยวะ ทำไมสีเหมือนคุจักุใบเมื่อกี้เลยวะ ใช่ปะเนี่ย ขอเทียบก่อนนะครับ ไม่เหมือนทีเดียว ไม่เหมือนซะทีเดียว อย่างน้อยก็ยังเป็นตัวละครตัวอื่นนะครับทุกคน ดูไปเลยดีไหมครับ ว่าจะเป็นของใคร มาครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นของใครแล้วดูทรงว่าเหมือนจะไม่ใช่การ์ด secret ด้วยนะครับ แสดงครั้งนี้เขาเอา SP มารวมกับการ์ด parallel ธรรมดาครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ออกมาเป็นลิงลิงครับ ชาลอตลิงลิงนะครับ สวยดีนะครับ ใบนี้แต่ราคาน่าจะไม่แพงครับ ผมอยากได้การ์ดแบบตัวละครหลักๆ เหมือนของแบบแฮนค็อก นามิ อะไรอย่างงี้มากกว่านะครับทุกคน แต่จริงๆใบนี้สวยนะ ดูสิ มันเล่นแสงสวยดีครับทุกคน เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วไปเช็คราคากันก่อนดีกว่านะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ การ์ดของชาลอตลิงลิงนะครับ การ์ด rare parallel ใบนี้ราคาที่เราประมาณ 1,000 เยนเท่านั้นครับ ก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ แต่ก็ดีแหละครับที่ได้มาครับ แล้วผมชอบนะครับ ที่เขาเอาการ์ด parallel ธรรมดามาใส่รวมกับการ์ด SP ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่การ์ดที่เป็น secret ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ ถึงแม้ว่าลิงลิงใบนี้จะไม่แพงเหมือนกัน แต่ก็ดูสวยกว่าการ์ด secret ทั่วไปนะครับทุกคน อย่างนี้คนที่เปิดแล้วได้ secret ก่อนนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ SP แล้วนะครับ ถ้าเป็นการ์ดรุ่นนี้ครับ แต่ไม่แน่นะครับว่าแบบอาจจะลุ้น comic ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครั้งนี้เขายังเอา comic จับยัดคู่มากับการ์ด secret หรือเปล่านะครับ แล้วก็น่าจะเหลือ SR อีก 2 ใบซึ่งอยู่กองนี้หมดเลยครับทุกคนกองสุดท้ายน่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มาลุ้น SR กันดีกว่าครับ หวังว่าจะไม่ซ้ำครับมา หนึ่ง สอง สาม ชึบ เอ้า อะไรวะ <laughs> อย่าบอกนะซ้ำมันกล่องแรกอะ ผมได้นามีซ้ำมาใบที่ 2แล้วครับ อะไรกัน ถ้าอีกใบหนึ่งออกมาเป็นวีวีนี่คือ <laughs> ตลกเลยนะครับ มาแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยสมัยก่อน ถ้าใครไปดูคลิปย้อนหลังผม ผมเคยเปิด 2 กล่องแล้วได้เหมือนกัน 2 กล่องเป๊ะๆก็เคยมาแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับ มาครับ SR ใบสุดท้ายครับ 1 2 3 ชึบ เฮ้ย <laughs> อะไรวะ <laughs> เฮ้ยซ้ำเหมือนกล่องแรกเลยอะ ตลกดีนะครับ นี่ยังหัวเราะออกนะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีการ์ดแบบ special มานี่หัวเราะไม่ออกเหมือนกันนะครับ เปิด 2 กล่องได้ SP SR ซ้ำเหมือนกัน 3 ใบเนี่ย แล้วก็ใบสุดท้ายไม่มีอะไรแล้ว กล่องสุดท้ายไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ์ด leader ครับ ของอุตตะนะครับ เป็น leader แบบธรรมดาครับ นี่ครับ ไม่ใช่อุตตะที่พูดผิดวีวีครับ ขอโทษครับ งั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราได้การ์ดที่เป็น Leader Parallel ก็จะมีการ์ด Leader 2 ใบใน 1 กล่องนะครับ จบแล้วครับสำหรับกล่องที่ 2 ครับ กล่องที่ 2 ผมก็ได้ SR มานะครับ มีของนามิครับโรบินส์วีวีนะครับ เหมือนกับกล่องแรกเลยครับ แล้วก็การ์ดด้งแบบพิเศษเป็นของโบอาแฮนค็อกนะครับ การ์ดพิเศษ 2 ใบ ใบแรกเป็นการ์ด rare parallel ของชาร์ลอตลิงลิงนะครับ แล้วก็ได้การ์ด special ของอุตะมาครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์จากการเปิดการ์ดทั้งหมด 2 กล่องในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าพอใจมากๆครับ เพราะว่าผมซื้อมาจาก 2 ร้าน แล้วได้กล่องที่มีการ์ดพิเศษ 2 ใบทั้ง 2 ร้านเลยครับ กล่องหนึงเป็นการ์ด Leader Parallel อีกกล่องหนึงเป็นการ์ด special ต้องบอกว่าวันนี้คุ้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องตลกครับ ถ้าไม่รวมการ์ดพิเศษนะครับ 2 ใบ ฝั่งนี้นะครับ ทุกอย่างคือเหมือนกันหมดเลยครับ ซ้ำหมดเลยครับ ตั้งแต่ SR ยันการ์ดด้งนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ รับได้ครับ เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าพอใจมากๆเลยครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกับการเปิดการ์ดครั้งนี้ของผมบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ แล้วถ้าใครชอบดูผมเปิดการ์ด One Piece นะครับ จับฉลากอิจิบังคุจิรีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะครับ แล้วผมก็จะพยายาม ทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าจะพยายามไม่หายไปก็แล้วกันนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย